นี่ทุกคนคะ iOS และ iPadOS 26.3 เขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่จำกัดตำแหน่งที่แม่นยำ ลดการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของผู้ใช้ผ่านสัญญาณ cellular ทำให้มีความเป็นส่วนตัวเนี่ยมากขึ้น ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คือปกติถ้าเราใช้ Facebook ตัวแอปค่ะเขาก็จะเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเราแบบแม่นยำมากๆเลย แต่สำหรับใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ถ้าเปิดฟีเจอร์นี้ไว้ความแม่นยำในการระบุตำแหน่งของแอปค่ะ ก็จะลดลง โดยผู้ใช้ค่ะสามารถตั้งค่าได้ว่า ต้องการให้เครือข่าย cellular เข้าถึงตำแหน่งของเราแม่นยำมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ไม่ใช่ทุกรุ่นไงคะที่จะรองรับฟีเจอร์ใหม่นี้ จำกัดตำแหน่งที่แม่นยำค่ะสามารถใช้ได้บน iPhone แล้วก็ iPad ที่ใช้ชิป C1 หรือว่า C1X แล้วก็ต้องติดตั้ง iOS หรือว่า iPadOS 26.3 ขึ้นไปค่ะ รุ่นที่รองรับก็เป็นดังนี้เลยค่ะ ถ้าเป็น iPhone ก็จะมี iPhone Air แล้วก็ iPhone 16e ส่วนถ้าเป็น iPad นะคะ ก็จะรองรับ iPad Pro ชิป M5 แบบที่กิฟถืออยู่นะคะ ต้องเป็นรุ่น Wi-Fi บวก cellular ด้วยนะ ซึ่งเครือข่ายมือถือในไทยที่รองรับค่ะ ก็จะมี AIS และก็ True ส่วนวิธีการตั้งค่าเดี๋ยวกิฟจะแปะให้ดูแล้วกันนะคะ ว่ามีวิธีการเปิดใช้งานยังไง ส่วนใครที่กังวลนะคะ ว่าจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่มีผลกระทบกับสัญญาณใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะตำแหน่งที่ตั้งแชร์ SOS หรือว่าใครที่ต้องการแชร์ตำแหน่งให้กับเพื่อนหรือครอบครัวผ่านแอป Find My อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเช่นกันค่ะ ตอนนี้ค่ะยังเป็นเวอร์ชั่น beta 3 อยู่นะคะ ส่วนตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่นั้นนะคะ รอติดตามได้เลยนะ เดี๋ยวกิจจะรีบมาอัปเดตค่ะ ผ่านช่อง iMoD